ค่ะ ก็เราก็มาต่อกันนะคะในเรื่องราวเกี่ยวกับสันฐานวิทยา ทีนี้ในความเป็นสันฐานวิทยาและ อุทกวิทยา อุทกวิทยาเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำว่า hydrology hydrology hydro hydro ที่เป็นเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับข้องกับน้ำเนาะเพราะฉะนั้น แน่นอนเราคงหนีไม่พ้นที่เราต้องเห็นภาพอันนี้นะคะ ภาพอันนี้ที่อาจารย์จะให้ดูมันคือเรื่องของ water cycles นะคะ water cycles เนี่ยถ้าเราพูดคุยกันมันก็คือวัฏจักรของน้ำนั่นเอง ทีนี้ในคำนี้มันจะมีเขียนว่า geographical and hydrological impacts impacts คำว่า impacts เนี่ยแปลว่า มีผลกระทบ การกระทบ การก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งในลักษณะของ water cycles เนี่ยแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่อาจารย์พยายามให้พวกเรามองเห็นนะคือ พอเราไปมองเรื่องของภาพแบบนี้เราอย่ามองแค่ว่า มันมีขึ้นไปอยู่โดยการ evaporation หรือการระเหยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศอยู่เท่าไหร่นะคะ ตกลงมาเป็นฝนอยู่เท่าไหร่ ไหลลงไปเท่าไหร่นะคะ ลงออกทะเลเท่าไหร่ ระเหยจากทะเลเท่าไหร่ ตกฝนตกในทะเลเท่าไหร่ อาจารย์อยากให้มองให้เห็นว่าในภาพพวกนี้ในปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นกระบวนการใหญ่ ที่จะมีผลต่อระบบน้ำของเรานะคะ เราเป็นตัวอะไรที่อยู่ในน้ำเนี่ย เพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้มันจะมีผลไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนตัวของน้ำ การตกของฝนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของน้ำ ทำให้น้ำเย็นลง ทำให้เกิดการกัดเซาะตามพื้นที่ชายฝั่ง หรือตามพื้นที่ขอบตลิ่งที่มีความขุ่น ทำให้เกิดความขุ่นของน้ำมากขึ้น เกิดการล้างหน้าดินมากขึ้น ซึ่งอันนี้มันเป็นบทบาททางด้านอุทกวิทยาของระบบการไหลของน้ำเนอะต่อคุณภาพน้ำที่เรามองถึงในแหล่งน้ำของเรา ทีนี้มันสำคัญอย่างไร สำคัญตรงที่ว่าตอนที่เรามองภาพใหญ่ เราจะเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเราสนใจในแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำอย่างยกตัวอย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยมันจะได้น้ำที่มีทั้งน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินคือ ground water นะคะ ground water คือน้ำที่อยู่ในสายของน้ำใต้ดินเนี่ยไหลลงมาเติมเข้ามาหรือเป็นตัวพยุงระดับน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำ กับน้ำที่เป็นน้ำที่ไหลบ่ามาจากผิวดิน ซึ่งเราจะเรียกว่า surface water หรือ surface runoff นะคะ ซึ่งลักษณะของการที่ได้น้ำผิวดินขึ้นมาเนี่ย น้ำผิวดินน่ะมาจากน้ำที่ไหลลงมาจากพื้นที่สูงลงมาพื้นที่ต่ำ แล้วก็ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงในกระบวนการไปเรื่อยๆนะคะซึ่งโดยทั่วไปอย่างที่เราพูดตั้งแต่เมื่อคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องว่าน้ำมาจากที่สูงลงมาน้ำผิวดินก็มาจากภูเขาสูงอย่างถ้าเป็นยกตัวอย่างที่อาจารย์เมื่อกี้พูดถึงอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะก็มาจาก ภูเขาสูงในเขตจังหวัดเลยนะคะเทือกเขาภูกระดึงไหลลงมาเข้าหัวเขื่อนตามเส้นทางแม่น้ำพองเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณ5วันก็จะไหลมาถึงต้นน้ำพองที่แถวอำเภอสีชมพูที่จะไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเนี่ยน้ำก็จะมีลักษณะสีของขุ่นแดง ลักษณะของการไหลทั้งหมดอันนี้คือเราเรียกว่าน้ำท่าที่ไหลลงอ่างเก็บน้ำคำว่าน้ำท่าไม่ใช่ท่าน้ำนะคะน้ำท่าคือน้ำที่ไหลลงมาผ่านภาคตัดขวางของแม่น้ำของลำคลองหนึ่งๆเข้ามาในจุดที่เราสนใจถ้าเราสนใจในตัวอ่างเก็บน้ำเหมือนเราเป็นอ่างเก็บน้ำพื้นที่ที่เป็นรับน้ำท่าก็คือพื้นที่ตัวต้นของอ่างเก็บน้ำหรือเส้นทางที่มีแม่น้ำไหลเข้าลำคลองไหลเข้าจะมีจุดรับน้ำท่าต่างๆนะน้ำท่าก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า inflow นะคะตัว inflow นี่คือเป็นมวลน้ำละมวลน้ำก็จะคำว่ามวลน้ำนี่หมายความว่าหน่วยมันจะมีลักษณะทั้งเป็นก้อนก็คือเป็นลูกบาศก์เมตรต่อเวลาหนึ่งๆซึ่งอาจจะเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงหรือลูกบาศก์เมตรต่อเดือนนะคะแล้วแต่เราจะมองน้ำท่านั้นอย่างไรเพราะฉะนั้น ในพื้นที่หนึ่งๆเราจะรู้ว่ามันมีภาพของการที่มีน้ำท่าเข้ามาที่ลองกลับมามองอยู่ดูที่คำว่า water cycles ที่อาจารย์ยกตัวอย่างภาพให้อยากให้รู้จักทุกคำในภาพนี้นะคะพอดีไม่ได้เขียนในภาษาอังกฤษไว้ให้แต่ว่าอย่างน้อยเราต้องรู้ว่าการระเหยการคายน้ำต่างๆเนี่ยเราไป search หาคำภาษาอังกฤษได้ระเหยก็คือ evaporation นะคะส่วนหยาดน้ำฟ้าหยาดน้ำฟ้าทางขวาลงมาของภาพก็คือคำว่า precipitation precipitation รวมถึงตั้งแต่ rainfall คือน้ำฝนที่เรามีในประเทศไทยแต่แล้วก็ที่เราไม่มีก็คือหิมะนะคะก็คือ snow นะคะตกลงมาเราอาจจะพบลักษณะของหยาดน้ำฟ้าอื่นๆในรูปของหมอกแม่คะนิ้งหลายๆอย่างที่หรือลูกเห็บนะคะที่ตกลงมาอะไรที่ตกลงมาจากฟ้าทั้งหมดก็คือหยาดน้ำฟ้าลงมาน้ำจะไหลจากที่สูงลงมาผ่านแผ่นดินไหลบ่าลงมาตามผิวดินแล้วก็จะมีระดับน้ำอยู่ใต้ดินด้วยนะคะน้ำที่ไหลลงมาจะไหลลงมาตามความลาดชันของพื้นที่เรื่อยๆจนกระทั่งถึงพื้นที่ทะเลนะคะทุกอย่างเลยทั้งก้อนของโลกเนี้ยเราย่อโลกลงมาเนี่ยน้ำก็จะมีการกำเนิดขึ้นจากพื้นที่ที่เป็นที่สูงแล้วก็ไหลลงมาที่ต่ำไหลลงสู่ทะเลมีการระเหยขึ้นมาตลอดเวลาวันที่เรายืนบนบรรยากาศของแผ่นโลกของแผ่นดินเกษตรเนี่ยน้ำก็จะมีการระเหยขึ้นไปเป็นไอแล้วก็ไปควบแน่นรอเวลาจังหวะที่เหมาะสมก็จะตกลงมาเป็นฝนให้เรานะคะเราจะเห็นว่าเกษตรฝนตกมากนะเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นเย็นนะคะแล้วก็มีต้นไม้เยอะนั้นช่างโชคดีที่เราเป็นลูกพระพิรุณ เรื่องของ water cycle นี้ที่อาจารย์เอามาเนี่ยมันจะมีตัวเลขมากมายเลยแต่ปกติเนี่ยอาจารย์จะไม่เป็นคนที่ไม่ได้จำตัวเลขอะไรแต่จะใช้ความรู้และความรู้สึก ว่าในพื้นที่ที่เราไปยืนพื้นที่ที่เราสัมผัสมันเกี่ยวข้องกับระบบ water cycle อย่างไรนะคะถ้าเราทำงานในพื้นที่บ่อที่มีน้ำน้อยเราต้องรู้ว่ามีการระเหยเราต้องรู้ว่าน้ำมันจะร้อนเราต้องรู้ว่าน้ำมันอาจจะมีการแยกชั้นนะคะแล้วก็จะมีการแพร่ผ่านจากสิ่งที่เป็นแผ่นดินข้างล่างขึ้นมาได้ง่ายนะคะอาจจะมีแรงดันจากความอิ่มตัวของระบบน้ำใต้ดินขึ้นมานะคะลักษณะของพื้นที่ที่เราอยู่ ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่ฝนตกเยอะ บ่ออยู่ในภาคใต้เราจะรู้ว่าพื้นที่บ่อของเราได้รับอิทธิพลจากฝนมากขณะที่ภาคอีสานเราอาจต้องรอปริมาณน้ำที่ไหลเข้าบ่อจากการผันน้ำของระบบชลประทานหรือจากอ่างเก็บน้ำที่จะดึงน้ำเข้าไปหรือจากการสูบน้ำเข้าเพราะฉะนั้น คำว่า water cycles จากภาพใหญ่ เราจะค่อยๆย่อลงมาแต่ก็ขอให้ไม่ลืมว่าในภาพใหญ่นั้นน่ะเราอยู่ในมหภาคของภูมิอากาศโลกนะคะมีการเปลี่ยนแปลงของโลกมากนะคะในปีที่ผ่านมาเราผจญภัยกับความแล้งอย่างมากนะตอนนี้ในแทบทุกอ่างเก็บน้ำนะคะโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำในภาคอีสานเรามีน้ำอยู่ที่เหลือเทียบประมาณ อยู่ในช่วง 10-20% ของระดับเก็บกัก 100% ที่เราจะพยายามให้มันมีนะคะซึ่งเป็นสถานการณ์วิกฤตของเรื่องของมวลน้ำที่เราเจอเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าการที่ประเทศไทยบางทีเราไม่มีฝนตกมาในที่ที่ควรจะให้ตกนะคะอาจจะไปตกท้ายเขื่อนไปตกในบางพื้นที่ไม่ได้ตกในพื้นที่ต้นน้ำลำธารหรือว่า ป่าเขาก็น้อยลงด้วยนะความร้อนมากขึ้นมีการเกิดกรณีของไฟป่ามากขึ้นสภาพของเราเนี่ย เราค่อนข้างจะเป็นอยู่ในวัฏจักรที่เรา ทุกอย่างมันระเหยขึ้นไป เราแห้งเราระเหยขึ้นไปเราร้อนขึ้นความร้อนเหล่านี้มีผลต่อทรัพยากรของเรามากมายนะคะถ้าเราเลี้ยงปลาเราจะรู้ว่า พื้นที่เรา ปลาทำไมเป็นโรคมาก เกิดโรคง่ายมีความเครียดสูงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกินอาหารเราจะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของระบบของ water cycle เนี่ยที่จริงมันใหญ่และถ้าเราพยายามจะย่อให้เล็กลงเราต้องรู้ว่าเราจะทำระบบของเรายังไงให้เอื้อต่อความเป็นอยู่ของสัตว์น้ำเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำเราอาจจะต้องใช้การระบายน้ำเราอาจจะต้องมีการใช้เครื่องตีน้ำซึ่งมันจะทำให้รู้ว่า ทุกอย่างคือการที่เราต้องคิดให้เห็นว่า ระบบน้ำเป็นเรื่องราวที่สำคัญนะคะทีนี้ พอมองกลับเข้ามาอีกนิดนึงนะคะถ้าเรามาคิดถึงแหล่งน้ำในประเทศไทยอาจารย์มักจะให้ความสำคัญกับการที่เราต้องรู้ว่าป่าต้นน้ำลำธารมันมีค่ามากเลยพอดีอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ชอบเดินป่าแล้วอาจารย์สัมผัสถึงการที่แบบ ผืนป่าจะค่อยๆอิ่มตัวด้วยน้ำแล้วก็ไหลรวมลงมา ตาน้ำจะมีน้ำที่ค่อยๆไหลรวมลงมา กลายเป็นลำธารเล็กๆ ลำธารเหล่านั้นน่ะมันหล่อเลี้ยงชีวิตมากมายเลยนะคะ ตั้งแต่ในป่า ลงมาถึงเมืองที่เราอยู่ น้ำที่เราเดินในลำธารในป่าทุกที่ไม่มีน้ำที่อุณหภูมิสูง เพราะว่าอยู่ในความที่อยู่ในร่มเงาของป่าไม้ เปอร์เซ็นต์ coverage ของผืนป่าที่ คลุมหัวเราเนี่ยอาจจะบางทีมากกว่า 100% คือมองขึ้นไปเนี่ยคือไม่มีการเปิดของฟ้าให้เห็น เราจะได้ทางวรรณศาสตร์ เขาจะเรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์การปกคลุมของผืนป่าณจุดนั้นเท่าไหร่ ในลำธารหลายๆลำธารในผืนป่าที่เป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ จะเป็นลำธารที่อยู่ค่อนข้างจะทึบ แล้วก็มีความเขียวของต้นไม้มาก มีความชื้นของพรมของใบไม้เก่าๆ เพราะฉะนั้นอันนั้นนะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าการเกิดน้ำเป็นเรื่องที่เป็นวัฏจักรที่หล่อเลี้ยงของพวกเรานะคะ แล้วประมงของเราอย่าลืมเราต้องใช้น้ำนะ มีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อ การให้ทรัพยากรในระบบคลองธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ หรือการที่เราจะใช้ทรัพยากรจากการที่ใช้น้ำเพื่อการเลี้ยงสัตว์น้ำที่เราต้องการให้ มันผลิตขึ้นมาในน้ำที่เราต้องการให้เขาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น้ำมันมีค่า ทีนี้พอเรามองเข้าไปลึกขึ้นอีก อาจารย์อยากจะอธิบายคำว่า hydrology ของระบบแม่น้ำว่ามันสำคัญยังไง hydrology คืออุทกวิทยา ถ้าเรามีโอกาสนี้เป็นตัวอย่างภาพเป็น river flow characters นะคะ เราเอาภาพของแม่น้ำเพชรทางตอนต้นที่อยู่ตรงท้ายเขื่อนแก่งกระจานมาให้ดูนะคะ เราภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายยืนจากสะพานลงไป มองลงไปเห็นภาพแม่น้ำเราจะรู้ว่า นะ แม่น้ำเนี่ยมันผิวมันอะมีการกลิ้งอยู่ตลอดเวลาเลย มันไม่ได้เป็นแม่น้ำเหมือนเราฉีดน้ำท่อที่เราเรียกว่า laminar flow คือไม่ใช่การ flow แบบเป็นท่อตรง แต่มันเป็นการ flow แบบผสมผสานปนเปอลหม่านที่เราเรียกว่า turbulence flow นะคะ turbulence flow เป็นการเคลื่อนที่อย่างกลิ้งไปกลิ้งมาของพื้นที่ของมวลน้ำตามลักษณะของสิ่งที่มันมีอยู่ในพื้นท้องน้ำทีนี้คำว่าที่ฉันพูดว่าพื้นท้องน้ำก็คือการที่มีก้อนหิน มีดิน มีแอ่ง มีตอไม้ มีหลุม หรือว่ามีลักษณะของทราย หรือสิ่งกีดขวาง หรือแม้กระทั่งการเกิดของรากต้นไม้ ความเป็นพื้นท้องน้ำทำให้น้ำมันเคลื่อนตัวอย่างปั่นป่วน แล้วก็หมุนเวียนไป น้ำมันจะมีการเคลื่อนตัวที่ผิวบนเคลื่อนตัวได้ความเร็วที่มากกว่าขณะที่น้ำข้างล่างจะเคลื่อนตัวได้ช้ากว่า เพราะฉะนั้นโฟลว์ของน้ำ อัตราเร็วจะไม่เท่ากัน ผิวจะไหลเร็ว ขณะที่ข้างล่างช้า ถ้าติดแผ่นดินเลย ติดพื้นท้องน้ำเลย ถ้าเราเป็นตัวเหมือนเป็นหนอนปลอกน้ำที่เราทำตัวแนบไปกับก้อนหิน เราจะรู้ว่า Flow rate ที่ติดก้อนหินที่เหมือนที่ผ่านหัวเราอะที่ผิวตรงนั้นอะมันแทบจะใกล้ศูนย์ ขณะที่ flow rate อัตราการไหลบนผิวน้ำมันอาจจะมากถึง 20 เซน per sec หรือ 30 เซนติเมตร per sec ก็ได้นะคะ อาจจะเร็วมากเลย แต่ขณะที่เราอยู่ตรงผิวข้างล่าง มันจะมีแรงเสียดทานของ พื้นที่ก้อนหินดินต่างๆ เกิด friction ตรงนั้น มันทำให้พื้นที่ตรงนั้นนะมีการไหลที่ต่ำ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นภาพของแม่น้ำหนึ่งๆเนี่ยเราจะรู้ว่าการที่มีสิ่งมีชีวิต จะอยู่ในมวลน้ำระดับไหน ต้องขึ้นอยู่กับศักยภาพของเขานะคะ ถ้าเราเป็นปลาพลวงนะคะ หรือปลาตะเพียนน้ำตกที่สามารถว่ายและชอบน้ำไหลและว่ายทวนน้ำเล่นน้ำได้มีความแข็งแรง เราอาจจะต้านน้ำได้ที่ความเร็วของน้ำ 20-30 เซน per sec แล้วเราก็ว่ายเล่นน้ำอยู่ได้ แต่ถ้าเราเป็นจิงโจ้น้ำที่อยู่บนผิวน้ำ ถ้าเราเผอิญหลุดไปอยู่ที่แบบถูกใครดีดไปอยู่ที่กลางลำธารที่มีความเร็วของการไหล 20-30 เซน per sec เรากระเจิงละนั้นเราจะรู้ว่าถ้าเราเป็นแมลงน้ำที่ไม่สามารถยึดเกาะกับอะไรได้ แขนขาเก้งก้างนะคะ โครงสร้างเหมือนเป็นจิงโจ้น้ำเคยเห็นไหมคะ มันก็จะเหมือนกับเกาะอยู่บนผิวน้ำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะอยู่เนี่ยเขาก็จะอยู่ในพื้นที่ที่แอบแอบริมๆนะ ไปอยู่ใต้กอไผ่นะ ไปอยู่ที่ใกล้ๆกอเฟิร์นนะ กอไคร้น้ำนะ ก็จะไปอยู่ข้างๆนั้น แล้วก็แอบแอบอยู่ในเวิ้งที่อาจจะเรียกเป็น backdrop ก็คือเป็นพื้นที่น้ำหมุนวนของลำธารข้างๆ น้ำก็จะกลิ้งๆตัวอยู่ แล้วก็ไม่ได้ไหลแรง เพราะฉะนั้น ทรัพยากรหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะอยู่ในที่ที่มันอยากอยู่ ที่ที่มันควรจะอยู่ แล้วก็อัตราการไหลของน้ำก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาจะเลือกอยู่หรือจะ หาอาหารกินได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรามอง ลำธารหนึ่งๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า จากบนลงล่างอัตราไหลเปลี่ยน จากกลางไปข้างนะคะ จากแนวกลางนะคะ ไปข้างลำธารอัตราไหลเปลี่ยน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เรามองน้ำ น้ำจะเคลื่อนตัว เหมือนตรงกลางมันจะพุ่งไปนะคะ ขณะที่ข้างๆมันจะค่อยๆตีวนๆๆไปหรือกลิ้งไปกลิ้งมา เพราะฉะนั้นในการมองน้ำบางครั้งละเราก็จะบอกว่าจะมีคำภาษาอังกฤษที่ทางท่านอาจารย์ที่รุ่นอาวุโสเขาใช้คำว่า spiral movement คือการกลิ้งเป็นเกลียว spiral เนี่ยคือกลิ้งมาเรื่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะเห็นว่ามันก็จริงนะ ถ้าเราเป็นตัวอะไรที่เราเป็นก้อนเหมือนกับเป็นก้อนไขมันหนึ่งก้อนลอยอยู่ในน้ำเนี่ยเราก็จะกลิ้งไประดับหนึ่งนะคะ ถ้าเรามีน้ำหนักเราก็จะกลิ้งลงล่างกลิ้งขึ้นบนกลิ้งลงล่างกลิ้งขึ้นบนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้ว่า น้ำที่มีการไหลที่ไหลวนมากนะคะหรือว่ามีการถูกพักหรือเก็บกักหรือการไหลย้อนกลับในบางบริเวณนะคะมีการกระแทกและการไหลด้วยกำแพงบางอย่างเนี่ยเราจะรู้ว่า มวลน้ำนั้นน่ะมันก็จะมีอายุมากกว่าเส้นทางแบบเวกเตอร์ของแม่น้ำเข้าใจไหมคะหมายความว่า ถ้าแม่น้ำมันยาว300กิโลเมตรเราเป็นแพลงก์ตอนเนี่ยเราจะไม่ไหลไปตามเส้นทางที่ผิวน้ำ300กิโลเมตรเท่ากับแนวเวกเตอร์ของแม่น้ำแต่ว่าเราจะกลิ้งไปตามการที่เราจะมีชีวิตอยู่ในมวลน้ำว่าจะเป็นแบบไหนเราอาจจะไปถูกดักอยู่หน้าเขื่อนและเราค่อยถูกปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นแพลงก์ตอนที่มีต้นกำเนิดจากต้นน้ำหนึ่งๆเนี่ยกว่ามันจะถึงปลายทาง300กิโลเมตรอ่ะแพลงก์ตอนของตัวนั้นอ่ะเขาอาจจะแบ่งเซลล์หรือเกิดลูกเกิดหลานไปหลายรอบแล้วก็ได้ชีวิตของเขาก็จะเป็นชีวิตที่ตามเส้นทางจริงของแม่น้ำซึ่งไม่ใช่เส้นทางตามเวกเตอร์ของแม่น้ำนะคะนี่พอเราเริ่มเข้าใจว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในมวลน้ำโดยเฉพาะความเป็นแพลงก์ตอนที่ล่องลอยไปมาได้เนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนได้หรือเพิ่มจำนวนไม่ได้มันจะขึ้นอยู่กับอัตราไหลหรือเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ในแม่น้ำนั้นนะคะอาจารย์ถึงใช้คำว่า age of river เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่ง age หรืออายุเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในแม่น้ำนะมันหมายถึงว่าถ้าเราเป็นแพลงก์ตอนในตัวอ่างเก็บน้ำเราไหลเข้ามาจากต้นทางไหลเข้ามาในเขตแม่น้ำเนี่ยไหลเข้ามาแล้วเจอพื้นที่เปลี่ยนเริ่มจะชะลอตัวละช้าๆละพอจะไปอยู่ปลายน้ำเนี่ยแพลงก์ตอนแต่ละช่วงเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยแป๊บเดียวเองอ่ะ1วัน2วันมันอยู่กลางๆน้ำก็เริ่มนานหน่อยพอถ้าเขาไปอยู่เป็นแพลงก์ตอนที่อยู่หน้าแถวแถวหน้าสันเขื่อนอยู่ในพื้นที่ใกล้ใกล้ต้นทางที่เขาจะเปิดประตูระบายแต่ว่ามันจะเป็นพื้นที่คล้ายๆบึงมากกว่าในพื้นที่อย่างนั้นน่ะแพลงก์ตอนจะมีอายุนานเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าน้ำหรือแพลงก์ตอนที่มีอายุนานก็จะสามารถออกลูกออกหลานเพิ่มจำนวนขึ้นได้นะคะมีความ เขียวของสีน้ำเพิ่มมากขึ้นได้นะคะอย่างบ่อที่เราเห็นหน้าคณะเนี่ยเราก็จะรู้ว่า บ่อไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยเกิดนานมากอยู่ตรงนี้เราบางครั้งเราจะเห็นว่าโอ้โหเป็นเมือกแพลงก์ตอนเข้มจัดเป็นสีส้มถ้ามันเกิดยูกลีนาบลูมที่ผิวน้ำนะก็จะเป็นสีส้มแป๊ดอย่างสวยงามเลยอันนั้นก็คือน้ำที่นั่นมีอายุละ ก็คือน้ำมันนานน้ำมันเก่า เพราะฉะนั้นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการดูน้ำโดยทั่วไป น้ำที่ใส น้ำที่สวยเหมือนน้ำตกอายุจะน้อยแพลงก์ตอนไม่ทันเกิด <laughs> ก็น้ำยังใสไหลลงมาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแพลงก์ตอนน้อยแน่นอนพอเราวัดคลอโรฟิลล์มันก็จะน้อยไปด้วยนะคะ